สวัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราชภักดีวิทยา สำหรับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยในรายวิชาสุขศึกษาครับ และพบกันกับครูบอย นาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาสุขศึกษาของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ ก่อนอื่นนะครับ นักเรียนครูก็ต้องขอทบทวนความรู้ของสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของ ครอบครัวที่อบอุ่นตามแบบของวัฒนธรรมไทยครับ และก็ได้สรุปความรู้ของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไว้ก็คือ การมีครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนั้นทำให้สมาชิกในครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขนั่นเองครับ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครูก็ได้ให้นักเรียนเขียนแผนผังความคิดหรือ Mind Map เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวที่ดีนะครับ โดยให้นักเรียนเขียนลงไปตามความคิดของเราเอง นักเรียนจำได้ใช่ไหมครับ ครับสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัว ซึ่งเราจะใช้วิธีการพูดคุยตอบคำถาม เมื่อนักเรียนเห็นคำถาม นักเรียนลองคิดตามจินตนาการตาม และตอบคำถามตามความคิดเห็นตามบริบทของตนเองนะครับ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนก็จะมีบริบทพื้นเพของแต่ละครอบครัวที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับ ข้อที่ 1 ครอบครัวของนักเรียนมีกี่คนและมีใครบ้างครับ ข้อที่ 2 คุณพ่อของนักเรียนมีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ แต่ละครอบครัวคุณพ่อก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละครอบครัวนะครับ ข้อที่ 3 คุณแม่หรือแม่ของนักเรียนทำหน้าที่อะไรบ้างครับในครอบครัวของเรา นักเรียนลองคิดตาม และลองตอบคำถามดูนะครับ ข้อที่ 4 นักเรียนมีพี่น้องหรือไม่ และพี่น้องของนักเรียนแต่ละคนทำหน้าที่อะไรครับ แต่ละครอบครัว อาจจะมีพี่น้องหรือไม่มีก็ได้ ซึ่งแตกต่างกันไปตามบริบทครอบครัวที่ครูได้พูดแต่เบื้องต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครอบครัวของนักเรียนมีพี่หรือน้อง พี่กับน้องของนักเรียนทำหน้าที่อะไรบ้างครับ และข้อที่ 5 ตัวนักเรียนเองได้ทำหน้าที่อะไรในครอบครัวบ้างครับ เอาล่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัว ซึ่งเราจะพูดถึงการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีในครอบครัวนั่นเองครับ ก่อนอื่นเรามาพูดคุยถึงคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยคุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นผู้นำของครอบครัว นะครับนักเรียน โดยเป็นผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของการดูแลครอบครัวต่างๆครับ ข้อที่ 2 พ่อและแม่จะต้องรับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ซึ่งครูได้เคยพูดไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าปัจจุบัน ทั้งคุณพ่อและคุณแม่ส่วนใหญ่ในครอบครัวส่วนใหญ่นะครับ มักจะออกไปทำงานหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ ซึ่งแตกต่างกับในสมัยก่อนที่ หัวหน้าครอบครัวก็คือคุณพ่อจะเป็นคนออกไปทำงาน และคุณแม่จะเป็นคนดูแล กิจกรรมต่างๆในบ้านนั่นเองครับ 3. ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว เช่น การจัดหาอาหาร เครื่องนุ่มห่ม หรือสุขอนามัยของลูก หรือก็คือเกี่ยวกับปัจจัย 4 นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นอน อาหาร หยูกยาต่างๆ รวมไปถึงเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับบุคลากรหรือสมาชิกในครอบครัวของเรานะครับ ข้อที่ 4 แก้ไขปัญหาครอบครัวและเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัว หากแต่ละครอบครัวเกิดปัญหา คุณพ่อคุณแม่ต้องทำหน้าที่เป็นที่พึ่งให้กับสมาชิกในครอบครัว และคอยแก้ไขปัญหาในครอบครัวด้วยนะครับ ข้อที่ 5 ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเลยของการที่คุณพ่อคุณแม่จะเป็นแบบอย่างที่ดีในครอบครัว เพื่อให้ลูกๆสามารถดูต้นแบบและปฏิบัติตามได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อที่ 6 อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี รวมทั้งชื่นชมและให้กำลังใจลูกๆ เมื่อลูกๆสามารถทำอะไรต่างๆได้ดีนะครับ ก็จะช่วยให้ลูกๆนะครับ นอกเหนือจากที่เป็นคนดีแล้ว ก็ยังสามารถพัฒนาต่อยอดความสามารถต่างๆ จากที่ได้รับคำชมและได้กำลังใจนะครับ ข้อที่ 7 ส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการศึกษาของลูกๆ เพื่อให้ลูกๆสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีคนเก่งในสังคม และสามารถประกอบอาชีพต่างๆ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ รวมไปถึงคอยดูแลปกป้องอันตราย และไม่เป็นการทนุถนอมลูกมากจนเกินไป เพื่อให้ลูกได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆได้ด้วยตนเองนะครับ ถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องจัดประสบการณ์ต่างๆให้กับลูกๆได้เรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตนเองด้วยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างแข็งแรงและมีความสุขครับ ต่อไปเป็นเนื้อหาส่วนของลูกนะครับ ลูกๆจะต้องช่วยงานบ้านเท่าที่ตนเองสามารถทำได้นะครับ เช่น กรอกน้ำ เช็ดบ้าน ล้างจาน หรือซักผ้าเป็นงานที่เราสามารถพอจะทำได้นะครับ งานที่ไม่หนักกว่าความสามารถของเรานะครับ สิ่งที่ทำเกินหน้าที่มากเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ซ่อมประตู ซ่อมหน้าต่าง ควรให้เป็นงานของผู้ใหญ่เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายนะครับ ส่วนถ้าเป็นงานบ้านที่นักเรียนสามารถทำได้ นักเรียนควรจะช่วยเหลือโดยที่ไม่ต้องรอคำสั่งนะครับ ข้อที่ 2 มีความรับผิดชอบ ตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยช่วงนี้เป็นการเรียนออนไลน์นะครับ เรียนผ่านคลิปวิดีโอ เรียนทางไกล นักเรียนจะต้องตั้งใจเรียนให้มากขึ้นกว่าเดิม และก็รับผิดชอบในการส่งงานคุณครูด้วยนะครับ ข้อที่ 3 รู้จักอดออม และใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด ก็เช่นเดียวกันครับ ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เศรษฐกิจค่อนข้างฝืดเคือง เพราะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นักเรียนจะต้องใช้เงินอย่างประหยัด รู้จักอดออมนะครับ ช่วงนี้ถ้าสิ่งที่จำเป็นก็ควรซื้อครับ แต่ถ้าสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นก็เว้นไว้ก่อน อดออมไว้ก่อนนะครับ นักเรียน ข้อที่ 4 มีความกตัญญูกตเวที รู้จักการตอบแทนบุญคุณ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านของเรานะครับ ข้อที่ 5 ช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในครอบครัว หากครอบครัวของนักเรียนมีญาติผู้ใหญ่อยู่ในบ้าน เช่นคุณตาคุณยาย ก็คอยช่วยอำนวยความสะดวกช่วยเหลือครอบครัวของเราแทนคุณพ่อคุณแม่ก็จะช่วยแบ่งเบาภาระไปได้มากเลยนะครับ ข้อที่ 6 เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ผู้ปกครองและญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สั่งห้าม นักเรียนไม่ควรปฏิบัติ นอกเหนือจากคำสั่งนะครับ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอันตราย หรือก่อให้เกิดผลเสียตามมาในภายหลังนะครับ ต่อไปเป็นกลุ่มญาติผู้ใหญ่ครับ ญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย ก็มีหน้าที่ในการอบรมสั่งสอนลูกหลานบุตรหลานให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคมครับ นอกจากนั้นญาติผู้ใหญ่ก็ยังสามารถช่วยเหลืองานในครอบครัวต่างๆ เท่าที่สามารถทำได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการให้ความรักและดูแลลูกหลานในการประพฤติตนให้เป็นคนดีด้วยครับ การเอาใจใส่บุตรหลาน อย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้บุตรหลานนะครับ ได้รับความรักความเอาใจใส่ และก็จะสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมได้ครับ ข้อที่ 4 ช่วยกันแก้ไขปัญหาในครอบครัว และเป็นที่พึ่งให้กับลูกหลาน หากเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหาให้กับบุคลากรหรือสมาชิกในครอบครัวนั่นเองครับ ข้อที่ 5 ประพฤติตนเป็นคนดีเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในครอบครัว เพื่อให้คนในครอบครัวสามารถดูตัวอย่างนะครับ และก็ประพฤติตนเป็นคนดีทั้งต่อครอบครัว ต่อชุมชน และต่อสังคมในวงกว้างครับ สรุปความรู้นะครับนักเรียนสำหรับวันนี้การมีครอบครัวที่อบอุ่นนั้น สมาชิกทุกคนในครอบครัวจะต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเองอย่างเหมาะสม จะทำให้สมาชิกในครอบครัวมีความสุข ปรับตัวเข้ากับผู้อื่นและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ครับสำหรับงานในวันนี้ครูก็อยากให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น จากความคิดเห็นของนักเรียนเองตามบริบทของแต่ละคน ในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกในครอบครัวที่ดี ลงในรูปของแผนผังความคิดหรือ Mind Map นั่นเองครับ โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มของคุณพ่อ คุณแม่ ลูก และญาติๆนะครับนักเรียน ก่อนจะจากกันไปครูก็มีคำถามฝึกคิดมาให้กับนักเรียน ก็คือ บทบาทของครอบครัวมีผลต่อสังคมอย่างไร บทบาทของครอบครัวมีผลต่อสังคมอย่างไร นักเรียนลองไปคิดต่อยอดจากคำถามฝึกคิดดูนะครับ ซึ่งคำถามฝึกคิดนั้นไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็ไม่ต้องตอบคำถามลงในกลุ่ม Facebook นะครับ เป็นคำถามที่นักเรียนไปฝึกคิดวิเคราะห์ คิดต่อยอดด้วยตนเองครับ ครับ และเช่นเดิมนะครับ นักเรียนสามารถติดตามครูได้ทาง YouTube Channel ของครู Thitikorn AJASAMIT โดยการสแกน QR Code หรือเข้าตามลิงก์ที่ครูให้ไว้ เพื่อติดตามสื่อการเรียนรู้ทั้งในรายวิชาสุขศึกษา รายวิชาทัศนศิลป์ และก็สื่อการเรียนรู้ใหม่ๆ เพื่อให้นักเรียนสามารถทบทวนเนื้อหาสาระที่นักเรียนได้เรียนไปแล้ว หรือเนื้อหาสาระที่นักเรียนไม่ได้เข้าเรียนในแต่ละรายชั่วโมงนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ล้างมือให้ติดเป็นนิสัยให้เป็นประจำนะครับ ครับสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดี มีความสุข สวัสดีนะครับนักเรียน